อันนี้ที่ แยกออกมาจากถาดเพาะ ต้นจะแข็งแรงมากครับ แตกใบแล้วครับ ประมาณ หกวัน ห้าวันหกวัน งามมากเลยครับผม แต่ว่าที่อยู่ในถาดนี่คือตั้งแต่เพาะแล้วไม่ได้ออกเลยนะครับผม ต้นมันจะยืดครับ มันจะอ่อนๆ ไม่ค่อยแข็งแรง นี่ครับ มันน่าจะเป็นเพราะว่ารากมัน ไปไหนไม่ได้ครับ ครับ รีวิวผักสวนครัวด้วยนะครับ ใบยี่หร่าครับอันนี้ งามมากครับปลูกไว้ อันนี้สี่ต้นเองครับ ดกมากเลย อันนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยครับ ปลูกยังไงให้กินนานๆครับผักชีใบเลื่อยครับ ถ้าเกิดว่า มันมียอดออกมาครับเป็นดอกมันนะครับ เนี่ยถ้าผมเด็ดไปแล้ว พยายามเด็ดดอกมันออกครับมันจะก็ แตกใบเรื่อยๆครับ อันนี้ปลูกไว้ข้างบ้านเลยครับ เก็บกินง่าย อันนี้ก็เป็นข่าครับ พวกเอามาเพาะ ก็เริ่มแตก แตกเยอะแล้วครับ อันนี้จะเป็นใบเตย เพิ่งเพาะเหมือนกัน เริ่มแตก อยู่บ้านนอกครับ ปลูกอะไรก็ได้กินครับ ไม่ต้องซื้อ อันนี้เป็นชะอม อันนี้เป็นชะอมนะครับ เริ่มแตกแล้วครับ ก็มีเผือก